การเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ภารกิจการขับเคลื่อน การขับเคลื่อนการดำเนินงานของผู้นำชุมชน การพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน โดยการสร้างนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง สู่นักสื่อสารสังคม ขจัดความยากจนในพื้นที่ตำบลท่าตะเกียบ โดยมีการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชน ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน และครัวเรือนตกเกณฑ์ ที พี แมป พร้อมทั้งยังมีการส่งเสริมโครงการแปดริ้วขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัย เพื่อทำการฝึกอาชีพให้กับครัวเรือนเป้าหมาย ที พี แมป เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้นำองค์ความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอาชีพไปประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ประกอบไปด้วยอาชีพพรมเช็ดเท้า อาชีพการถักไม้กวาด รวมไปถึงอาชีพการทำปลาส้ม ที่มาในโครงการฝึกอาชีพประชาชน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครัวเรือนตามเป้าหมาย ของ ที พี แมป เพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ จนประสบผลสำเร็จของการดำเนินงาน
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธัญรัตน์ อาจพลัง ได้เข้าร่วมฝึกอบรม ฝึกอาชีพประชาชนเพื่อพัฒนาคนทุกช่วงวัยค่ะ ตามหลักเศรษฐกิจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการทำปลาส้มค่ะ เมื่อได้รับความรู้แล้วก็นำมาทำให้คนในครอบครัวได้ชิมค่ะ คนในครอบครัวก็บอกว่าอร่อยมากก็เลย คิดที่ทำขายภายในชุมชนค่ะ แล้วก็ทำให้มีรายได้เพิ่มในครัวเรือนค่ะ ขายก็ประมาณแพ็คละสามสิบบาทค่ะ
โดยความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้น ก็เกิดจากการผสานพลังภาคีเครือข่าย ภาคส่วนต่างๆ ที่ล้วนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทำให้นำไปสู่การขจัดความยากจนได้อย่างยั่งยืน